ครับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ ยอดภูลมโลนะครับกระผมหนุ่มเสือมา อัปเดตให้กับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับวันนี้วันที่ สี่ มกราคมครับ ซากุระยังสวยนะครับ ดูฝั่งโน้นนะครับ เขาเรียกว่าแปลงสามแยกไดโนเสาร์นะครับมองจากยอดภูลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาจากพิษณุโลกนี่เองนะครับ นานๆนะครับก็จะ มาเป็นทีละชุดละชุดนะครับลดน้อยบ้างนะครับ ก็หนึ่งน่าจะเป็นวันธรรมดาสอง มีผลกระทบต่อโควิด สิบเก้า นะครับ จากไหนกันครับ
มาจากเขาค้อค่ะ
อยู่เขาค้อเหรอครับเคยมาไหมครับ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย บ้านที่ภูลมโลนี่นะ
ค่ะ
เป็นไงครับมาแล้วสวยไหมครับ
สวยค่ะ
เขาค้อมีแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอแต่เขาค้อก็สวยอีกเขาค้ออยู่บ้านอะไรครับ
อ่า อยู่
แค่เตา
อยู่กระดงงามค่ะ
กนกงามบ้านกนกงามในตัวอำเภอเขาค้อนั่นเองนะครับนะตอนนี้เขาค้อมีอะไรเที่ยวบ้างครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
อ่ามีเยอะๆเนาะวัดผาซ่อนแก้ว
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วมากับเพื่อนๆ
ค่ะ
ก็น้องๆนะครับมาจากเขาค้อเด็กสาวชาวม้งนะครับวัยรุ่น พากันมาเที่ยวที่ภูลมโล ก็ จากจุดชมวิวยอดภูเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่แปลง ข้างหน้าอีกนะครับที่เป็นเส้นทางวนกลับนะครับ ก็รู้สึกว่า สวยมากครับแปลงนี้นะครับดอกยังเข้มอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับที่สวยกว่า ใครๆเลยในแปลงนี้นะครับ สวยทั้งต้นเลยนะครับต้นนี้นะครับ ให้ดูเต็มที่เลยนะครับต้นนี้สวยมากเลย อันนี้ก็เจาะใกล้ๆเลยครับ